สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้นะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็นรถ toyota mighty x รถยนต์ปี เก้าเจ็ด cab สีเทานะคะ มาพร้อมกับคอกสแตนเลสนะคะ ลงเล่มแล้วเรียบร้อยค่ะทุกท่าน แอร์เย็น เครื่องดี คัสซีสวย รถสภาพแบบเดิมๆเลยนะคะ ตามในรูปเลยนะคะทุกท่านได้แบบเดิมมากๆนะคะ รถยนต์คันนี้ เจ้าของบอกส่งต่อในราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คานหน้าสวยๆนะคะ ห้องเครื่องสวยๆตามในรูปนี้เลยนะคะ ตะเข็บเดิมๆค่ะทุกท่านไม่มีรอยชนหนักนะคะ สภาพโดยรวมสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหารถยนต์ไปใช้งานต่อนะคะ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังเลยนะคะทุกท่าน มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะคะทุกท่าน เล่มทะเบียนตามในรูปนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า ยังไม่ขาดนะคะ เครื่องดีคัสซีสวยดอกยางยังดีอยู่นะคะคันนี้มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ รถสภาพสมบูรณ์มากๆค่ะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีค่ะทุกท่าน ติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ